ธนาคารออมสินตั้งเป้า Net Zero ในปี 2050 นะครับ โดยในช่วงท้ายเนี่ยก็จะงดสนับสนุนด้านการเงินแก่ธุรกิจที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ เรื่องนี้นะครับนาย Vitai Ratanakorn ผู้อำนวยการธนาคารออมสินประกาศแผนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero Emission Roadmap นะครับ โดยแบ่งออกเป็น 3 scope นะฮะภายในปี 2050 โดยในอีก 7 ปีข้างหน้าก็จะเดินหน้า scope 1 และ 2 ครับ คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของทางธนาคาร จากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ไฟฟ้าก่อนนะครับ และ scope ที่3เนี่ยอันนี้คือขั้นสูงสุดเลยคือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ผ่านการให้สินเชื่อแก่ลูกค้าและการลงทุนครับ ซึ่งจะดำเนินการคู่ขนานจนสามารถบรรลุเป้าหมายให้ได้มากกว่า 50% ภายในปี 2030 นี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะบรรลุเป้าหมายเป็น Net Zero เลยในปี 2050 ครับ ก็จะมีการจัดเก็บแล้วก็คำนวณมาตรฐาน Science Based Target Initiative นะครับที่เป็นสากลด้วยแผนงดการปล่อยสินเชื่อแก่ธุรกิจเชื้อเพลิงถ่านหิน และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง แล้วก็มาตรการ ESG Score ก็จะนำมาใช้ด้วยนะครับในการประเมินคุณสมบัติด้าน ESG ของลูกค้าวงเงินสินเชื่อ 500 ล้านบาทขึ้นไป อันนี้คือองค์กรบริษัทขนาดใหญ่เลยนะฮะเพื่อพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ ส่วนลดดอกเบี้ยหรือว่าอนุมัติเพิ่มวงเงินสินเชื่อให้เป็นกรณีพิเศษด้วยสำหรับกิจการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในกลุ่มของ Positive List นะครับอย่างเช่นธุรกิจส่งเสริม BCG ธุรกิจ EV และ Supply Chain หรือกิจการบริษัทที่มีคะแนน ESG Score ในระดับสูงเป็นต้นครับ ดูเรื่องของอัตรา